เหมียวๆไก่ๆหลวงปู่กลับมาแล้ว ปู่กลับมาแล้วครับ ปู่กลับมาแล้วค่ะ ปู่กลับมาแล้ว น้องแมวแมวออกมารับหลวงปู่กันแล้ว น้องแมวน้องไก่ เดินออกมารับหลวงปู่กันใหญ่ เห็นแล้วสุขใจจังเด็กๆทั้งหลาย <laughs> เด็กๆทั้งหลาย สุขใจจังเลย เจ้าไก่ก็เรียบร้อยดีนะ วันนี้เรียบร้อยดีจังเลย ไก่ ไก่รูปหล่อ ไก่ใหญ่ หุ่นดีนะเนี่ยลูก เอ้ย หุ่นดี ไก่ชนไหมลูก ไก่ชน ไก่รูปหล่อลูก โอ้ สีสวยจังเลย สีสวยจังเลย <laughs> อยู่ในวัดนะลูกนะ ห้ามออกข้างนอกนะครับ ออกข้างนอกโดนหนังสติ๊กยิงนะ ชาวสวนเขาหนังสติ๊กยิงนะ ไปกินข้าวเขาไม่ได้ลูกเด้อ อยู่ในวัดนี่นะ ต้องฟังหลวงปู่นะลูกเด้อ ถ้าอยากปลอดภัย อยากปลอดภัยต้องอยู่ในวัด ข้าวที่เขาไม่ให้เรากินไม่ต้องไปกินของเขานะลูกนะ แล้วในพืชในสวนเขาก็ไม่ต้องเข้าไปนะ เขาฉีดยาพ่นยาฆ่าแมลง ยาฆ่าวัชพืช ให้เราอยู่ในวัดนี้นะเด้อ อยู่วัดนี้ที่นี้ปลอดภัยลูก อยู่ในวัดปลอดภัยนะครับ ทั้งเหมียวทั้งไก่นะลูกนะ ทั้งเหมียวทั้งไก่อยู่ในวัดปลอดภัยลูกนะ ฟังหลวงปู่นะครับ ฟังหลวงปู่นะ <laughs> ฟังไหม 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 เข้าใจไหมลูก เข้าใจเนาะ เข้าใจครับ แต่ถ้าหลวงปู่มีตาข่าย ตาข่ายเชือกเนาะ ตาข่ายเชือก ลองถามราคาแล้ว ราคาอยู่ที่เมตรละ 30 กว่าบาท แต่ถ้าหน้ากว้างหน่อยก็สูง ราคาก็ 40 กว่า 50 กว่าก็มีเนาะ อยู่ที่หน้าแคบ อยู่ที่หน้าแคบหน้ากว้าง ตารางเมตร ก็ต้องใช้ถึง 200 กว่าตารางเมตรนะ ตลอดแนว ตลอดแนวก็จะค่อยหาวิธีเอาเนาะ ถ้ามีปัจจัยก็ซื้อมาใส่ให้เลย เพื่อความปลอดภัยของน้องเหมียว รถก็ไม่ต้องเอาไป รถก็ไม่ต้องชน ไม่ต้องเอาไปถนนครับอยู่เนาะ ครับ ตอนนี้ยังไม่มีปัจจัย <laughs> รอปัจจัยก่อนลูกนะ ครับ ก็ขอนำภาพความน่ารักของน้องๆเหมียว เฝ้ารอรับหลวงปู่อยู่ในวัดนี้ให้ทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกัน ขออำนวยพรให้ทุกท่านที่มีความรักความเมตตาต่อน้องเหมียว ต่อน้องไก่ และสัตว์สรรพสัตว์ทั้งหลาย จงพบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ เหมียวมาไม่ครบแล้วนี่ นอนไม่ตื่นเหรอ เริ่มไม่อยากออกมาแล้ว <laughs> ไม่อยากออกมาแล้วเนาะ อยู่ในวัดก็ดีแล้วลูก ถึงเวลากินข้าวค่อยกินนะเหมียวเนาะ ครับ แต่ไก่ออกมาป้วนเปี้ยนละ เปลี่ยน ป้วนเปี้ยน ป้วนเปี้ยน ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป โชคดีมีสุข สาธุ